ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับมีการชูจุดเด่นการท่องเที่ยวแบบวันเดียวหรือว่า one day trip นะครับทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์สิรินธรครับที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีและยังเชื่อมโยงไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นในพื้นที่ด้วยทำให้เกิดการจับจ่ายและชุมชนก็มีรายได้มากขึ้นด้วยติดตามจากรายงานนี้ครับ
ภูเขาเตี้ยโดดเด่นมองเห็นได้ไกลในอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวเรียกกันว่าภูกุ้มข้าวตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สิรินธร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระครูวิจิตรสหัสคุณเจ้าอาวาสวัดสักวันได้พบกระดูกชิ้นใหญ่ในบริเวณวัดและได้นำมาเก็บรักษาไว้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คณะสำรวจธรณีวิทยาไทยฝรั่งเศสได้นำกระดูกเหล่านั้นไปศึกษาพบว่าเป็นกระดูกส่วนขาหน้าของไดโนเสาร์โซโรพอดจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จึงได้สำรวจขุดค้นและอนุรักษ์อย่างเป็นระบบแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากการสำรวจครั้งนั้นได้พบฟอสซิลไดโนเสาร์และโครงกระดูกจำนวนมากในชั้นหินเสาขัวอายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีนอกจากนี้ยังพบกระดูกไดโนเสาร์ชนิดกินพืชมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้นสันนิษฐานว่าเป็นชิ้นส่วนของไดโนเสาร์กินพืชอย่างน้อย เจ็ด ตัวโดยฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นของภูเวียงโกซอรัสซิรินทอเน่โดยที่กระดูกยังคงเรียงรายต่อกันอยู่ในสภาพนอนคว่ำกระดูกสันหลังตั้งขึ้นมีซี่โครงออกข้างลำตัวกระดูกสะโพกทุกชิ้นอยู่ในตำแหน่งเดิมกระดูกหางเรียงม้วนเป็นวงกลมพาดขึ้นไปกลางหลังและยาวต่อไปจนถึงปลายหางแต่ขาท่อนหลังขาหน้าข้างขวาคอและส่วนหัวหลุดกระจายออกไป จากการค้นพบครั้งสำคัญในเวลานั้นกรมทรัพยากรธรณีได้ก่อสร้างอาคารคลุมแหล่งขุดค้นเอาไว้นักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวมาเที่ยวชมไม่ขาดสาย
ก็เป็นเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะจะได้เรียนรู้ จะได้เห็นของจริงของปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เรียนรู้
เห็นเห็นไดโนเสาร์กับกระดูก
ดีใจไหมครับที่ได้มาเที่ยวที่นี่
ดีใจ
เพราะว่าลูกชอบไดโนเสาร์ค่ะ ก็เลยพามา เพราะว่าเขาชอบสวนสัตว์ชอบไดโนเสาร์แล้วก็อยู่ไม่ไกลบ้านมากก็สำหรับใครที่มีลูกหรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าอยากทำร่วมกิจกรรมครอบครัวนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ
ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์สิรินธรแบ่งการจัดแสดงออกเป็น แปด โซนได้แก่กำเนิดโลกและจักรวาลโซนสิ่งมีชีวิต โซนมหายุคมีโอโซอิกโซนวิถีชีวิตไดโนเสาร์โซนปริศนาการสูญพันธุ์และคืนชีวิตให้ไดโนเสาร์โซนมหายุคซีโนโซอิกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโซนเรื่องราวของมนุษย์ นอกจากนี้ยังสามารถชมหลุมขุดค้นไดโนเสาร์ที่อยู่ไม่ห่างไกลกัน
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะประชาชนทุกคนที่สนใจนะคะเข้ามาเรียนรู้และมาท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะปัจจุบันเราก็มีการปรับปรุงนิทรรศการและรวมถึงมีนิทรรศการใหม่ๆมากมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกรณีพิเศษเนี่ยค่ะเข้าชมฟรีนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวกันค่ะ
ออกจากอาคารพิพิธภัณฑ์สิรินธรยังสามารถไปแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอื่นๆโดยรอบได้เช่นเที่ยวภูสิงห์ล่องแพไดโนเสาร์เขื่อนลำปาวชมวิวสะพานเทพสุดาสะพานข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสักการะพระนอนวัดพุทธนิมิตรวัดภูข้าว นอนโฮมสเตย์ถนนไดโนโรดหรือเดินป่าผาแดงภูสิงห์นี่เป็นจุดแข็งและซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอสหัสขันธ์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีตามแนวคิดหลักสี่แนวคิดของรัฐบาลคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นไฮซีซั่นตลอดทั้งปีการพัฒนาเชื่อมต่อกับนักท่องเที่ยวและการทำให้นักท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยได้มากยิ่งขึ้น ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานรายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์